ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ขณะนี้ผมอยู่ถนนพหลโยธินนะครับ วันนี้ผมจะพาไปทางลัดนะครับ อ๋อเข้าพหลโยธินเจ็ดนะครับ เพื่อลัดไปออก ซอยอ่าถนนประดิพัทธ์ซอยสิบสองนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายที่พหลโยธินเจ็ดเลยนะครับ เกาะเส้นเหลืองไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวที่ซอย อารีซอยสี่นะครับ ฝั่งเหนือ ซอยอารี ซอยสี่ฝั่งเหนือนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ให้ไปตามเส้นเหลืองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ละเอียดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดเพื่อหลีกเลี่ยงในกรณีที่เส้น พหลโยธินที่จะไปสะพานควายเผื่อรถติดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลี่ยง เป็นทางเลี่ยงอีกเส้นหนึ่งครับ ที่พออที่จะแนะนำให้นะครับ เราไปตามทางเลยนะครับ จะไปออก ถนน ประดิพัทธ์สะพานควายนะครับ เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เกาะเส้นเหลืองไว้นะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกพหลโยธินซอยเก้า ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เกาะเส้นเหลืองไว้ครับ อืม ให้เราเลี้ยวขวาตรงเซเว่นนะครับ เราจะไปออกถนน ประดิพัทธ์ซอยสิบสองนะครับ พอถึง แยกให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปออกพหลโยธินสิบเอ็ดนะครับแต่ให้เราเลี้ยวซ้าย ครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับซอยสันติเสวี พระรามประดิพัทธ์สิบสอง ครับ ตอนนี้เราอยู่ซอย ประดิพัทธ์สิบสองแล้วนะครับ เพื่อมุ่งหน้า สู่ถนนประดิพัทธ์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายถนนที่แยกซอยสิบสองเลี้ยวซ้ายก็จะไปเกียรติกายนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปสะพานควาย ก็ใช้เป็นทางลัดได้นะครับ ในกรณีรถติดติด ที่ทางเส้นถนนพหลโยธิน ครับถึงซอย ประดิพัทธ์สิบสองแล้วนะครับถนนประดิพัทธ์สะพานควายนะครับ เลี้ยวซ้ายไป เกียรติกาย บางซื่อได้เลี้ยวขวา ไปสะพานควาย ครับ จบคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ